สำหรับท่านไหนที่ทักมาถามผมว่าพี่เตาแก๊สกับเตาถ่านเนี่ยใช้ตัวไหนประหยัดกว่ากันนะทุกคนนะผมก็ได้ผลสรุปมาแล้วนะจากการทดลองหนึ่งเดือนนะผมจะพูดถึงเตาถ่านก่อนนะครับทุกคนนะเตาถ่านหนึ่งเดือนนะผมจะใช้ประมาณยี่สิบสามกระสอบนะถ่านบ้านผมกระสอบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดือนหนึ่งต้นทุนถ่านผมจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันหกร้อย บาทนะโดยประมาณนะทุกคนนะโดยประมาณนะครับเตาแก๊สเนี่ยผมทดลองเดือนหนึ่งเนี่ยทุกคนนะเตาแก๊สผมหมดไม่ถึงสองถังนะต้นทุนแก๊สอยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาททุกคนนะประหยัดกว่ากันมากนะช่วยประหยัดต้นทุนผมเกือบ สามพัน บาทนะทุกคนนะจากเตาถ่านนะเตาแก๊สตัวนี้ใช้ดีมากนะทุกคนนะนะครับใช้ดีมากครับสำหรับท่านไหนที่ยังกังวลกับเตาแก๊สอยู่ว่ามันจะย่างดีไหมนะครับทุกคนฮะนะครับลองย่างแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะสุกไหมทุกคนนะย่างดีกว่าเตาถ่านอีกนะครับทุกคนฮะนะครับนะครับย่างดีกว่าเตาถ่านอีกนะครับนะครับทุกคนนะอีกอย่างประหยัดกว่าเตาถ่านเนาะทุกคนเนาะสำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนที่กำลังสนใจนะครับว่าจะลองเปลี่ยนมาใช้เตาแก๊สแบบผมเนาะทุกคนเนาะนะครับลองดูได้ทุกคนฮะมันประหยัดมากทุกคนฮะนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับย่างง่ายสุกทั่วด้วยนะครับทุกคนฮะนะครับ สำหรับท่านไหนที่ใช้เตาถ่านอยู่แล้วอยากใช้เตาถ่านก็ไม่ว่าอะไรเนาะผมมาพูดในแนวที่ท่านหลายๆท่านอยากจะใช้เตาแก๊สที่ทักมาถามผมว่าเตาแก๊สมันประหยัดเยอะไหมอาจารย์นะครับทักมาถามหลายๆท่านมากนะทุกคนนะประหยัดกว่าเตาถ่านเยอะเนาะทุกคนเนาะนะครับแล้วสะดวกสบายย่างง่ายทุกคนฮะนะครับถามว่ามันกลิ่นมันหอมเท่าเตาถ่านนั้นมันไม่หอมเท่าเตาถ่านนะทุกคนนะแต่ข้อนี้ไม่ซีเรียสนะทุกคนนะไม่ซีเรียสนะหอมไม่หอมไม่เกี่ยวนะขอแค่น้ำจิ้มของเราอร่อยพอนะทุกคนนะน้ำจิ้มเป็นสิ่งเดียวนะที่จะยึด เหนี่ยวจิตใจลูกค้าเราได้นะทุกคนเนาะนะครับให้เป็นลูกค้าประจำได้นะครับเตาแก๊สย่างหอมไม่หอมถามว่ามันย่างหอมไหมย่างหอมนะทุกคนนะนะครับ นะครับหอมทุกคนนะลองไปซื้อมาใช้ดูนะครับใน Shopee Lazada มีนะใน Shopee Lazada มีนะสำหรับท่านไหนที่อยากรู้ว่าผมซื้อร้านไหนเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ให้ดูนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ร้านให้นะซื้อยี่ห้อเดียวกับผมนี่แหละมาใช้ทุกคนนะใช้ดีมากนะครับแต่เราต้องไปเปลี่ยนวาล์วนะให้เป็นวาล์วแรงดันสูงนะทุกคนนะนะครับเนี่ยครับง่ายมากทุกคนนะเนี่ยครับพลังของไม้สิบบาททุกคนนะย่างเตาแก๊สย่างเตาหนึ่งเนี่ยเต็มเตาได้ประมาณ สามสี่ร้อย เลยนะทุกคนดูดิครับเนี่ยเนี่ยครับ พลังของไม้สิบบาทในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนนะนะครับ ผมขายจากอาชีพนี้มาจะเข้าปีที่สิบสองเลยนะทุกคนนะจะเข้าปีที่สิบสองเลยนะทุกคนฮะนะครับนี่ครับ นี่นะครับพลังของไม้สิบบาทอาชีพนี้ผมถ่ายทอดวิชาความรู้ไว้ให้ทุกท่านฟรีจากประสบการณ์นะครับมากกว่าสิบสองปีไว้ในช่อง YouTube ชื่อช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะเข้าไปศึกษาวิธีการทำเอาเองนะครับฟรีทุกอย่างนะครับในการทำปลาหมึกเนาะทุกคนเนาะนะครับลองเข้าไปศึกษาดูนะครับนะครับทุกคนฮะนะครับนี่ครับทุกคนนะโอ้โหเนี่ยครับ นะครับผมไม่ใช่เจ้าขายดีนะทุกคนนะแต่ผมขายมาสิบสองปีแล้วล่ะจะสิบสองปีแล้วล่ะทุกคนดูครับนะครับเป็นตลาดเล็กๆนะครับที่ผมขายนะครับเนี่ยครับพออยู่ได้นะทุกคนนะฤดูฝนนะครับวันหกเจ็ดพันบาทนะครับ นะครับขายปลาหมึกย่างนะทุกคนนะนะครับ ไม่แปลกนะครับที่บางท่านเขาขายทำเลดีๆเขาขายได้วันยอดเป็นวันหมื่นสองหมื่นบาทมันเป็นเรื่องชิวๆนะครับธรรมดานะทุกคนนะนะครับเนี่ยครับพลังของไม้สิบบาทเขาหยิบทีนึงเขาไม่ได้หยิบหยิบทีละไม้นะทุกคนนะนะครับนะครับเขาไม่ได้หยิบทีละไม้นะผมบอกให้นะครับฤดูหนาวผมก็ยอดประมาณหมื่นกว่าบาททุกวันเหมือนกันนะครับทุกคนนะนะครับนะครับเพราะผมออกสองตลาดเนาะนะครับเพราะผมขายอำเภอบ้านนอกนะครับนะครับไม่ได้ขายอำเภอใหญ่โตอะไรเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับขายได้ยอดมันสี่ห้าหกเจ็ดพันแค่นี้ผมก็อยู่ได้นะทุกคนฮะนะครับกำไรวันสองสามพันก็อยู่แล้วฮะเนี่ยครับพลังของไม้สิบบาทให้ทุกคนนะนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังลังเลว่าจะใช้เตาแก๊สหรือเตาถ่านดีนะทุกคนเนาะแนะนำเลยนะครับใครอยากใช้รีบลองเปลี่ยนใจดูนะแล้วคุณจะติดใจนะครับเตาแก๊สเนี่ยนะครับช่วยเราได้เยอะทุกคนนะประหยัดกว่านะครับไวไวก็ไวนะครับทุกคนนะนะครับนะครับเนี่ยครับง่ายมากทุกคนนะนะครับผมยังติดใจเลยนะครับทุกคนนะนะครับนะครับผมยังติดใจเลยนะครับช่วงนี้คือใช้เตาแก๊สอย่างเดียวเลยนะครับทุกคนนะมันประหยัดกว่านะนะครับนี่ครับลองดูเนาะสำหรับท่านไหนที่ทักมาถามผมก็ให้คำตอบท่านแล้วนะครับที่ยังให้คำตอบไม่ได้คือผมทดลองยังไม่ถึงเดือนนะแต่ผมลองตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเดือนที่แล้วแล้วนะทุกคนนะครับโดยรวมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะทุกคนนะครับต้นทุนถ่านก็ สามพันห้าร้อย ต้นทุนแก๊สก็แค่ประมาณแปดร้อยบาทนะครับโอเค